ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมหมอยาชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ผมอยู่กับพี่จิ๋ม นะสวน
สวนทองสุข
นึกว่าจำชื่อสวนตัวเองไม่ได้ <laughs> เราอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับต้นทุเรียนมูซังคิงเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
พี่จิ๋มปลูกมูซังคิงไว้กี่ต้นพี่
ที่แรกก็เป็นร้อยแหละตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก40-50 ต้น
ครับ เพราะว่า
ไปสงสัยอยู่ว่ามันทำยากอะไรอย่างเงี้ย
ครับมันทำยากนะครับ
มันทำยากก็เลยว่าตัดสินใจว่าเอามันเหลือน้อยๆหน่อยเพื่อมันทำยากจริงๆเราจะได้เปลี่ยนทัน
ครับ มันทำยากมันทำบังคับให้ออกดอกมันไม่ค่อยตอบสนองนะพี่เนาะ
จ้ะ
มันจะเป็นแต่ใบอ่อนอย่างเดียวนะครับอันนี้คือสายพันธุ์มูซังคิงนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ ป่าเด็งเนาะ
ป่าเด้งจ้ะ
ป่าเด็งแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับป่าเด็งป่าละอูติดกัน
ติดกัน
นะครับอันนี้คือทุเรียนมูซังคิง นะฟังให้ชัดนะครับใครที่ปลูกมูซังคิงนะครับ มันจะออกดอกค่อนข้างยากในปีแรก ของพี่จิมนี่ทุเรียนกี่ปีพี่
4 ปีจ้ะ
4 ปีนะครับลองบังคับ
4ปีเต็ม
ถ้าหากว่าเป็นหมอนทองเนี่ยเป็นไงพี่
โอ้มันออกดอกแล้ว
มันออกดอกแล้วบังคับง่ายกว่าเนาะ
บังคับง่าย
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการฟอร์มตาดอกของทุเรียนพันธุ์มูซังคิงเป็นไงพี่
มันออกยากมากไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มา
ไม่รู้ว่าใบหรือดอกนะครับ
ใบมันมาบ่อยมันมาออกบ่อยเลยเครียดไปกับมันว่ามันจะออกเป็น
ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆตัวนี้นะครับ ตอนแรกมานี่มันก็เหมือนกับมีใบปนมาก่อนใช่ไหมพี่
เหมือน ใช่เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นใบหรือมันจะเป็นดอก
ซึ่ง หัวใจมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าเป็นพันหมอนทองเนี่ยมันจะป้านดอกออกมา
ปั้นเป็นดอกเลยเราจะเห็นแล้วว่าเป็นดอก
ครับ แต่ถ้าเป็นมูซังคิงเนี่ยมันจะมี ใบเลี้ยงนำมา
ใบเลี้ยง
นะครับแล้วก็ถึงจะมีดอก นะครับ นั้นบางครั้งนะครับนี่ให้ดูอันนี้นะครับมีใบเลี้ยงนำแล้วมีดอกละ
ใครทำอย่าไปเด็ดทิ้งนะใบเลี้ยง
ใครทำอย่าไปเด็ดทิ้งนะ นี่คือหัวใจนะครับ ที่จะต้องการสื่อเรื่องมูซังคิงใช่ไหมพี่
เห็นแหลมๆออกมาเด็ดทิ้งที่ไหนได้ดอกมันมาพร้อมกับใบเลี้ยง
ดอกมาพร้อมกับใบเลี้ยงนะครับนี่คือมูซังคิงนะครับฝากไว้นะครับ สำหรับท่านที่ปลูกมูซังคิงมือใหม่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ดอกทุเรียนมูซังคิงออกมาไม่เหมือนกับพันธุ์หมอนทองนะครับนั้นมูซังคิงนะครับออกดอกแบบไหนต้องศึกษาเขาถ้าใครทำหมอนทอง และจำเรื่องหมอนทอง
มาใช้กับหมูไม่ได้เลย
ใช้กับหมูไม่ได้เลยนะครับโอเคก็ฝากไว้นะครับเนี่ยให้ดูนะครับนี่ใช่ไหมพี่นี่อันนี้ดอกที่มันเนาะ
อ่า
โตละเนี่ยดอกที่บอกว่ามีใบนำ นะมีใบนำและดอกตามใช่ไหมพี่จิ๋ม
ได้จ้ะ
เนี่ยอาการอย่างนี้นะครับ นะครับ ปลูกแล้วนะพี่เนาะปลูกแล้ว40ต้นก็สู้กันไป นะไม่อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับอย่างน้อยมันก็ออกมาให้หนึ่งต้นแล้ว
หลายต้นออกหลายต้นแล้ว
ออกหลายต้นแล้วนะครับก็
จ้ะ เริ่มออกหลายต้นแล้ว เริ่มยิ้มได้แล้วคนทำ
เริ่มยังได้ต้นดำ ก็เขาบอกว่าถ้าไม่ออก ถ้ามึงไม่ออกดอก
โดนธาตุเหล็กแน่
กูเอาออกแน่ ครับฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้มูซังคิงที่ป่าเดงนะครับ4 ปี ฟอร์มตาดอกมูซังคิงอย่างที่ผมหมอยะได้บอกไว้นะครับไม่เหมือนฟอร์มตาดอกของหมอนทอง นั้นใครที่ทำมูจะต้องศึกษามูซังคิง นิสัยของมูซังคิงเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่นะครับมูซังคิงป่าเดงรอบหน้า
รอชิมนะคะ
รอชิมนะคะ จากสวนทองสุขป่าเดงสวัสดีครับ